โอเคครับผมก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับพบกับผมอีกแล้วนะครับผม Chutp_.T นะครับผมก็มาพบกับเราในซีรีส์ปิดท้าย FIFA ยี่สิบสาม นะฮะ พบกับซีรีส์ของริกหนุ่มครับ ที่เล่นฟุตบอลให้กับทีมชาติอเมริกา แต่ก็มีช่วงเวลาหนึ่งครับเขาไปเล่น ให้กับทีมของไรมงครับผมท่านผู้ชม ในประเทศบ้านเกิด ก่อนที่จะย้ายไปอยู่สหรัฐอเมริกานั่นคืออิจิโนเสะ คาซุยะครับผม เอาตรงนะครับพื้นเพของเขาเนี่ยผมก็ไม่ค่อยรู้เท่าไหร่ แต่รู้แค่ว่าเล่นให้กับทีมชาติอเมริกานะครับในอนิเมะนะครับผมซึ่งวันนี้มารับถึงคิวของเขาละอิจิโนเสะ คาซุยะท่านผู้ชมสวมเสื้อหมายเลขสิบหกครับให้กับไรมงนะ แต่ถ้าไปเล่นให้กับ อเมริกานะครับเขาจะสวมเสื้อหมายเลขเจ็ดก็เป็นกองกลางนะที่อารมณ์คล้ายๆบรูโน่ เฟอร์นันเดสนะท่านผู้ชมก็วันนี้ครับอิจิโนเสะ คาซุยะเอาเป็นว่าผมจะให้ใส่เบอร์สิบหกแล้วกัน โนเอส คาซุยะเฮ้ยอิชิโนเสะดีกว่าท่านผู้ชมเท่ดีครับวันนี้หนึ่งมกราเลย ส่วนส่วนสูงครับประมาณนี้ท่านผู้ชมเพราะในอนิเมะนะฮะเขาสูงประมาณหนึ่งร้อยหกสิบนะ ตอนนั้นอายุสิบสี่ไงตอนนี้เราจะเริ่มที่อายุสิบแปดครับ ก็ประมาณนี้ครับนี่ก็ประมาณประมาณหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า น้ำหนักประมาณเจ็ดสิบกว่าท่านผู้ชมโอเค เล่นเป็นกองกลางครับเป็นเซนเตอร์มิดฟิลด์แล้วกันได้ทั้งรุกได้ทั้งรับนะขนาดเท้าขวาแล้วกันครับส่วนหน้าตาเนี่ยผมว่าอย่างนี้ก็ได้อยู่นะท่านผู้ชมไม่ต้องอะไรมากครับคือหน้าตาดีอ่ะท่านผู้ชมพูดนี้เลยก็ว่าได้ท่านผู้ชม
Five minutes later.
แบบนี้น่าจะเหมือนที่สุดละท่านผู้ชมรองเท้าครับเลือกรองเท้ากันก่อนใส่เป็นพูม่าไหมแต่นักบอลดังๆต้องใส่ไนกี้อาดิดาสเนาะจริงพูม่าก็แม็กควายเนาะ
Harry Maguire.
พีเดเตอร์ไหมนี่แล้วกันครับนี่อาดิดาสโคปาเซนครับผมก็ไม่ค่อยมีความรู้เรื่องสตาร์ทเท่าไหร่ลุยครับอิจิโนเสะ คาซุยะเบอร์สิบหกครับผมเดี๋ยวไปดูสโมสรที่เขาจะได้ลงเล่นกันเลยดีกว่านะผู้ชม ทีมชาติ ยู เอส เอ เราจะไม่ไป premier league เราจะไม่ไปเยอรมันเราจะไม่ไปอิตาลีครับและลีกสุดท้ายที่เหลือก็ลีกฝรั่งเศสนั่นเองท่านผู้ชมเราจะไปอยู่ทีมใหญ่ทีมนี้คือ ปารีสแซงต์แชร์แมงครับท่านผู้ชมนี่ไป let's go ครับผม เริ่มต้นกับทีมใหญ่ครับส่งท้ายให้กับซีรีส์ นะฮะของ FIFA ยี่สิบสาม มาครับปารีสครับนี่ ดอนดารุม่าครับนี่ แน่นอนครับ
All right, lads, bring it in.
นี่
I just want to say welcome to the new faces joining us.
Messi ครับแน่นอน นี่ ครับ
Today marks the first step in their journey to becoming a regular on this squad.
คาซิ ยะ
Welcome.
มาครับผม
All right, enough of that. On with you.
นี่มา แล้วทุก ผู้ชม
All right, mate. The rest is up to you.
ชมครับผมนี่ สัญชาติอเมริกาแต่หน้าญี่ปุ่นญี่ปุ่นนะ อิจิโนเสะ คาซุยะท่านผู้ชม มาปารีสเรียบร้อยครับท่านผู้ชมนี่อิจิโนเสะ คาซุยะครับนี่เจอ teammate หน่อย การเล่นของเราก็ยังคงจะเป็น highlight mode นะครับเพื่อความรวดเร็วนะครับของซีรีส์นี้นะ แล้วก็นั่นแหละฮะ let's go เลยดีกว่าท่านผู้ชม เริ่มจากการฝึกซ้อมครับผมลืมไปเลยโอเคเลี้ยงบอลถือว่าโอเคเลยครับอีโรเซ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ นี่ อิจิโรเซ คาซุยะนะนี่ นี่ครับเรียบร้อย ได้อยู่ครับพอได้ Messi นี่ไง ได้เยอะ ฮึบ Messi อืมสวยครับ เปิดสูงหน่อย ฮึบ โอ้โหเว้ยเฮ้ยถือว่าเอก็ถือว่าดีครับ ขอสักลูกเอ็มเป้โอ้โห เฮ้ยถือว่าไม่ยากนะแล้วก็ไม่ได้ง่ายเกินไปครับอ่าฝึกซ้อมเรียบร้อยครับ สำหรับสัปดาห์นี้ไปอัปเกรดสกง skill กันหน่อยครับตอนนี้ เงินเดือนถือว่าเยอะกว่าคาเบยาม่านะในช่วงเริ่มต้นนะรอเรื่องจ่ายบอลดีกว่านะครับแต่นี้ได้นี่เลยอ่ะนะครับเออถือว่าสวยครับเอาแค่นี้ก่อนแมตช์แรกเราจะได้เล่นไหมเนี่ย เฮ้ยได้เล่นอยู่ครับได้ลงนาทีที่แปดสิบ ผมว่าอย่างนี้ก็ไม่แย่ ถือว่าได้อยู่ครับ
Well, substitution time, and this is his professional debut, Stuart.
มาครับอิ จิโนเซมา แล้ว มาหน่อยครับ พี่
Well, what a moment this is.
กำครับอ่ามาแล้ว
He'll be nervous.
โอ้ยได้เตะมุมครับอิจิโนเซ เตะมุมเปิดเข้าไปตรงกลาง
Over it comes.
โอ้โห
Oh, a smart stop.
เกือบสวยครับ
The corner kicks keep on coming.
อ่ะเตะมุมอีกแล้ว อืมไป
And he's clear his lines.
เอา
Oh, he's lost possession of the ball.
เฮ้ยโอ้โหเสียดายครับท่านผู้ชม แรกของเรานะ เออ
Good pressure high up the pitch.
ฟาวครับ
And the referee sees that as a foul.
แรงไป หน่อยเบอร์สิบหก
Free kick given.
เอกิติเก้
Substitution it is for P S G.
มาเอา Messi ลงมาครับห้านาทีสุดท้าย
The wide position.
โอ้โห เอา ตรงๆก็ไม่ได้เล่น
But nothing comes of it.
ตำแหน่ง
Good defending it was.
อย่างนี้มานานแล้วเหมือนกัน เฮ้ย จ่ายสั้นไป
Mbappe.
เอเปเป้
Could reduce the deficit.
โอ้โหถือว่ากลับมาได้อยู่ครับลูกหนึ่ง
Never know in this game.
สวย ครับเบสซี่
They might yet be able to level it.
พี เอส จี สองหนึ่งนะครับนี่สวยครับ พี่เบสครับนี่ หรือว่าเรามีส่วนร่วมนิด หน่อย
Well, it's great awareness of space in the box, and then he shows a lot of composure with the finish.
นิดหน่อยจริงๆ ครับเห็นปะเราวิ่งขึ้น มาแล้ว
That's a clever goal.
โอเคครับไม่เป็นไร ให้พี่เบสยิงไป เอาหน่อยเว้ย เราต้องทำอีกลูกนึงให้ ได้นะ
The ball is moving again. Anyone's guess how this is going to finish.
นี่ไง
two one currently.
ฮึบ อึ๊บเบสไปเลยเอเปเป้
Mbappe. This could level it.
พี่เมสโอ้
But denied by the keeper.
ย
And at this late stage of the proceedings, it could be highly significant.
เดี๋ยวทำ โคตรดีแล้วท่านผู้ชม มาเตะมุม
Well, it could be a huge moment, Derek. So little time left now.
And the danger's still on. Mbappe. Kimpembe.
จ่ายโอ้
Really vital interception here.
ย ไปโอเคสวยอยู่
They are making headway, but really they need a goal.
กูจะ เกิดวันนี้กูต้องได้เกิดอิจิโนเซครับโอ้
And still a chance.
ย โอ้
Well, the corner it is, and they know they've got to be opportunistic at this stage of the game.
ยอิจิโนเซครับ จะได้ เกิดอยู่แล้วโอ้โหรถปุ่มกำเนิดจะได้อะไรครับโจ อ่ะ เตะมุมครับอิจิโนเซ
Can he deliver it with accuracy?
ลงไป นี่พี่อ่า
To be advised, giving the ball away there.
โอ้โหเอ็มบัปเป้โอ้ยส่งสวยๆครับ
Does the trick. And there it is, the final whistle.
แต่เอ็มบัปเป้มัน โมงติดนะ
Well, making his senior debut today, what did you make of his performance overall?
สวยนะครับ ถือว่าเราทำได้ดีอยู่คุณผู้ชม
Well, he's probably a little frustrated. Not the first impression he was hoping to make, but he won't be judged on today.
ขอบคุณครับพี่เบสเออ
It's what he does in the upcoming matches that count.
มันควรจะดีกว่านี้เนาะพี่เนาะ แต่ไม่เป็นไรเนาะพี่ อิจิโนเซครับนี่ หกจุดหกครับ จ่ายสำเร็จสี่ครั้ง ถือว่าไม่แย่นะแต่ละลูกของเรานะคุณผู้ชม เอา physical ไหม physical ไม่มีปัญหาอะไรมั้งเนี่ย แต่เรื่องส่งนะครับ มันต้องนิดนึง cross บอลไม่ใช่ว่าไม่ดีนะโอค่อนข้างโอเคเลยครับแบบแววมาจัดอ่ะคุณผู้ชม แต่มันต้องฝึกเพิ่มอีกนิดนึง เจอกับอัลอิติฮัดครับมา มีอิกาโร่เลยครับอ่าเคยอยู่ ManU นะตัวนี้ ยังจำได้ดีจำ let's go ครับ ช่วง pre-season เนี่ยผมจะเอาแบบว่า ลงเป็นตัวจริงเลยเพราะมันลงแป๊บเดียว
P S G are going to switch things around on the personnel front.
มาครับอิจิโนเสะ คาซุยะ โอเคโอ้ยได้อยู่ ยกไปเลย
Something comes of this.
With a real chance.
โอ
Majestic piece of goalkeeping.
้ยถ้ามันส่งมาให้เรานะ ได้แดกครับท่านผู้ชม
Great goalkeeping.
เปลี่ยนเลยครับคิมเบเป้ออกครับ
Now they're going to alter things.
เฮ้ยคิมเบ เป้เข้ามา
Here's the substitution.
เอเมรี่ออกมาครับ
For a late equaliser here.
เอาวาดาราวีโอเค โอเคจ่ายสั้นไป เราจ่ายสั้นดีนะ
Well, the counter chance looks very real.
โอเค ให้ผม
Will they
ก็มาก็มา
เองพี่
the situation?
ดิครับ
เดี๋ยวผมเองครับพี่ เฮ้ยเอ้ยโอ้โหวิ่งเลย
Just as it was looking promising.
วิ่งเลยครับควบคุมตัวเองไม่ได้ ผมว่าได้ยิงลูกหนึ่งอ่ะสวยเลย
Now P S G moving the ball forward. What can they do from here?
อ่าโอเคพี่ โอเคพี่โอ้โหชายได้อยู่นะเนี่ยโอ้โห what the fuck man Messi ครับยิงโอ้โหแบบทะลุช่องแคบมะละกาโอ้โหผู้ชม สองศูนย์ครับ พี เอส จี โอ้โห Messi นะโอ้โหแล้วเราแบบจ่ายมั่วๆเลย Messi แบบสร้างให้ครับ โอ้โหให้ตายเลยจอร์ด มันจะเกินไป เปล่าเฮ้ยดูแล้ว
Well, here it is again, and credit to the goal scorer, but yeah, class creeps to the keeper.
ดูครับ เราจ่ายอะไรไม่รู้ Messi หันยิงเลยครับอื ม
Got to have that near post covered for me.
แบบ
No wonder he frustrated with himself.
ไม่มีเวลาให้เสียแล้วครับเอาหน่อยละกันครับ Messi ครับโอ้โหพี่เมสครับ เอาเรื่อง
Cuellar.
หวยอ่ะ
Effective challenge.
ได้อยู่ครับท่านผู้ชม ไปยกไปครับ
Ishikawa.
ไป อิจิโนเสะ คาซุยะอื
The save was a good one.
มเมสซี่ยิงติดครับโอ้ นิดเดียวครับพี่เบสโอ้โหเราเนี่ยเป็นเด็กลูกลูกรักพี่เบสหรือว่าเนี่ยเออ โอเค ส่งให้ไป
Can he deliver it?
เปิดให้แล้วโอ้โหมง
Back and job done.
โอ้ ยรามอสขอบอลครับแล้วก็ส่งให้เลยครับท่านผู้ชมเราดูฮะ
Another corner.
เราดูโมงดิลูกนี้โอ้โห ไปติดกองหลังฝั่งเขาไปยืนตรงนั้นนะพอดี ถือว่าสวยอยู่อ่ะสูงสูงหน่อยแล้วกัน ไปสุดสุดปอก โอ้โห แอสซิสเลยครับท่านผู้ชมใครวะหน้าโอ้โหสวยครับโอ้โหคิมเอมเป้ครับคิมเอมเป้ แล้วเปิดสวยมากครับเราโอ้โห ลูกคอร์สบอลนี่เป็นอะไรกับอะไรที่แบบเราถนัดจริงนะท่านผู้ชม
Well, here it is again, and what a perfect cross into the box this is.
ดูครับเปิดมา เพื่อนยกมือเอาจัดไปเลย
Just inviting someone to attack it, and it ends up with a fairly simple finish.
ตรงกลาง คิมเอมเป้โมงปุ๊บ
Certainly not much the goalkeeper can do about that.
เข้า โกไปเลยครับท่านผู้ ชม สวยจัดๆครับโอ้โหคิมเบเบ้ปุ๊บโอ้โหแล้วดูภาพช้าอีกทีหนึ่งโอ้โห สวยจริงๆครับลูกนี้โอ้โห แต่เราเป็นเจ้าแอสซิสต์ก็ได้ครับ
And that will be all.
พออิจิโนเสะในอนิเมะก็
For P S G, that's the good news for their fans around the world.
ไม่ได้ยิงอะไรขนาดนั้น นะส่วนใหญ่จะ เป็นตัวส่งนี่แหละ
Your assessment?
นะครับเด็กปั้นเมสซี่นี่
Well, Derek, what a good performance that was. They did Things right, and their attacking play was inventive and had a real cutting edge.
มาครับนี่ ขอบใจมาก น้องนี่เป้บอก
That was a really dominant display from them today.
เอง มันสุดยอดว่ะเฮ้ย มาคิมยอดบอกครับขอบคุณครับพี่เออ แล้วก็เสียงหล่อจังเลยอ่ะ ปรบมือเลยครับนี่ สวยครับ เจ็ดจุดหก ครับสองแอสซิสต์ท่านผู้ชม โอ้สำรองนะเนี่ย สำรองสร้างเกมจริงครับท่านผู้ชม ต้องเล่นอีกแมตช์หนึ่งใช่ปะ เจอกับเอาซาบับครับไปถึงเวลาไฮไลท์แล้วท่านผู้ชม เอาซาบับครับไฮไลท์ไป ไปโดนครับหนึ่งศูนย์ครับปารีสตอนนี้นี่ เตะมุมครับ เนี่ย พี่
And over comes the corner.
เฮ้ยโอ้โหจะ ยิง
Just the tackle that was needed.
ลอดบอลเลยครับท่านผู้ชม อันนี้เจ็ดสิบสี่ครับ บอลไปทางของฝั่งเรานะ
It's a good-looking ball in behind.
เอปเป้เอปเป้ยังไงโอ้โหเรียบร้อย
Their advantage to two overall. That little bit of a cushion.
สวยครับไอ้ไอ เป้ ครับนี่เราทำท่าอะไรวะเนี่ย
Now it's all about keeping the concentration.
สวยครับไอเป้ครับนี่คาซุยะอยู่ทุกที่ที่ไอเป้ครับ สองศูนย์ โอ้บอลเราได้เปรียบจัดครับท่านผู้ชม
Will he play it in?
โอ้โห
Oh, it's a penalty! Just what they wanted to avoid, given the scoreline.
ไปทำฟาวล์ในกรอบด้วยท่านผู้ชม เอาซาบับ
Well, no card, just a warning and a fair few protestations.
จุดโทษบอลนี่ แล้วดู ฮะโอ้โหเข้าแรงซะด้วยครับ
Well, not every foul is a yellow card. I think the referee is right here.
เป็นพี่เป้ครับได้ยิงจุดโทษโอ้โหก็เรียบร้อยเดี๋ยวท่านผู้
And a goal!
ชม
He was composure personified, and he's done.
ก็ เรียบร้อยสิฮะ
And there's the final whistle, and we can confirm a victory for Paris Saint-Germain.
โอเค ครับไม่มีอะไรเลย สามศูนย์ครับ
What did you think of their overall display?
ปารีส ครับทีมเรา
Well, Derek, they were the better team all over the pitch.
ถือว่าสวยนะ
We saw good individual performances. We saw an attack which was always threatening, and they played really well.
เราลง ไปน่าจะช่วยทีม ได้พอสมควร นะฮะ
What a performance that was today.
อ่าเป็นโกเกาหลีด้วยท่านผู้ชมจีนวะนะ โอ้ยปาเป้สิบเต็มสิบเลยครับท่านผู้ชม มันเล่นดีจังวะเฮ้ย โอ้โหแต่เราไม่ได้ทำอะไรเลยครับ ประโยชน์ต่อทีม ไม่เป็นไรครับ